ข่าวดี อะไรข่าวดีข่าวดี
มีมีแต่ยังไม่ได้ฝานมา
ฮะ
มีมีมาฝากย่าแต่ยังไม่ได้ฝานมา
เออ
มันเป็นลูกๆต้องฝานต้องแต่งต้องแต่งให้คน
เดี๋ยว อะไรอะไรโอ้ยสะพายเยอะแยะเลย
โอ้ค่ะมีมาแล้วค่ะคิดถึงเด้
มาแล้วมา
อ้าว
อ
แล้วคนดัง
คิดถึงคิดถึง
คนดังมาแล้วนะคะสองท่าน
เออ
ว่ายังไงอยู่บ้านน่ะ
แม่มามาย่ามาแม่มา ย่ามาอยู่นี่
อยู่บ้านก็สบายดี
เออ
เห็นคลิปลอยด้วย
เหรอ
โอ้เห็นคลิปใครไม่รู้ลอย
อ่า คลิปป้าคำใส
จากบ้านแม่บุญใส
โอ
ล้อยทุกคลิปเลย
ยแม่คำใสลอยทุกคลิปเลยนะเนี่ย
โอ้ยสาธุดังแล้วท่าน
เพราะว่าถ่ายถ่ายรำนะเอาขาขึ้นฟ้า
เออ
คลิปลอย ขาลอย ขานางรำลอย
เออ
ทำไมแม่
เออ
ดีนะไม่เห็นแต่เท้า
ถ่ายนะ เสือสะกิดให้ดูอยู่
เออนะ เดี๋ยวมีข่าวด
ดีนะไม่เห็นแต่เท้า
ี อ่ะย่ามาย่ามาแม่คำ
จ้า
เอา
ใสมาปุ๊มา
เอา
อ่ะเดี๋ยวมีข่าวดีมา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 
เสือ
เอาจะเล่งเต็งตัง
มา มา เออเอามามามา
อาขา
เอาขอฝากหน่อยปาน
มายืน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 
เอามาใส่กับเสือมาใส่
เอาไปเอาไว้ไหน
เอออ่ะ
กับเสือ
เออเอาเอาเอาใส่กับเสีย
เร็วเร็วเดี๋ยวเราจะไปเอากล้องเออให้ยืนเอากล้องมาตั้งเอากล้องมาตั้งข่าวดีข่าวดีข่าวดี
ก็ ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือคือแบบแบบแบบ
เดี๋ยวให้เขาตั้งกล้องก่อน
เดี๋ยวให้แม่คำใสแจ้งก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราแจ้งเอาปุ๊ไปยืนปุ๊ไปยืน
เดี๋ยวเราถ่ายคลิปก่อนเรา
มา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 
เออเออเออ
ถ่ายคลิป
มามา
เออโอ้
ก่อน
มายืน
โหทุกคนเอฟ
ลองเสือถ่ายรูปก่อนอีกแล้ว
ซีดูตื่นเต้นกันหมดเลยดู
เดี๋ยวสิ
โอ้โ
ไปซะนาน
โอ้ยเสือนี่เป็น
ห
ไม่เห็นเก็บเงิน
เอาชุดลำ
ขี้กันของอะไร
เก็บทอง
มามาชุดลำมา
มาฝากย่า เขาเลย
ไม่ไม่เป็นไรวันวันนี้ก็เก็บ วันนี้ก็เก็บ
ปุ๊ก็เหมาอยู่คนเดียว
โอ้ดีแล้วดีแล้ว
พ่อฟื้นก็ไปแล้ว แต่ว่าพ่อฟื้นต้องมาวันนี้ช่างดำออกจากโรงพยาบาลแล้ว
มาปุ๊บ ลงด้วยช่วยกันเนาะ
เออแข็งแรงมากเลยหมอบอกว่าโอ้โหตื่น
อ๋อ
อ่ะ
เต้น
อ่ะไอ้แม่คำใสแจ้งข่าวดีก่อน
ก็อย่างนี้นะคะ
เอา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 เบาๆด้วยอย่าอย่าหัวใจใจใจวาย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 
อืม อย่าหัวใจวายเด้ออย่าหัวใจวายเด้อ
มันตื่นเต้นทุกมือ
ก็ มันมันตื่นเต้นนะคะ อยู่ตรงนี้มันตื่น
ตื่นเต้นทุกวัน
เอาให้ย่าอยู่ตรงกลาง
เต้นตื่นเต้น
บาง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 
ดีกว่าเป็นเป็นเป็นอาวุโสเป็นอาวุโส
นะของย่าเนี่ยเหรอ
เอามานี่
ไอ้เสือถือให้
อืม
อ่ะบางบางบาง
อ่า
ก็
อาถือให้หน่อย
อ่าอย่างนี้นะคะ คุณวาลี
อืม
อืม
ก็เหมาเสื้ออีกแล้วนะคะก็
อืม
โอ
รอบที่หกนี่แหละ
โอ้
้
นะคะ ก็จะได้ทุกคนนะ
ค่
อืม
คะ
ะ
อืม
แล้วก็มีสรศรีด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
บ้านสรศรีด้วย
คะ จ้านางรำคือสรศรีช่วยเราทุกอย่างเนาะ
อ่า ค่ะ
คือมาแรงไม่พอก็โทรหาสรศรี
ค่ะ
เขา
อืม
อืม
ก็มาก็เลยคุณวาลีก็เคยเห็นคลิปเห็นอะไรก็
อืม
ครับ
ให้สรศรีด้วย
ใช่
วาลีโลเซนเนาเออร์
ค่ะ
ออสเตรียเวียนานะคะ
โอ้เก่งนะคุยนะพูดได้หนูยังพูดไม่ได้เลย
ค่ะ อืม
เนาะแม่
อ่าป้าคำใสก็พูดไม่ได้แต่ก็เสือก็สอนสอนเป็นหลายหลายครั้ง
จริง
ค่ะ
แล้ว
ๆเออ
แต่ก็ยังอืมยังออกกระโดกกระเดกอย่างออกเพี้ยนเพี้ยนแต่เ
จำได้ ยังไม่คล่อง
เออ
ขาก็คงรู้แล้วล่ะว่าแม่คำใสทำไม่ได้
เออ
ค่ะเออ
<laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็มีความสุขอยู่ด้วยกันกินด้วยกัน
ค่ะ อืม
ทุกข์ยากด้วยกันก็ร้องไห้ก็ร้องไห้ด้วยกัน หัวเราะก็หัวเราะด้วยกัน
เออ นั่น
อ้าวคนแก่อย่างป้าคำใสทำอะไรไม่ได้แต่ลูกหลานก็ช่วยหมดทุกอย่าง
เออ เออลูกหลานช่วยหมดเลย
เออ แล้วก็สาธุบุญนะคะ
อ่ะ เออเออ
ก็
ค่ะ
หมดแค่นี้นะคะพ่อฟื้นก็จะกลับมาวันนี้
จ้ะ
เพราะว่าช่างดำก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
จ้ะ
จะไปส่งช่างดำอยู่บ้านแล้วก็กลับมา
อืม อืม
นาเหมือนเดิมนะคะ
เออ
อืม
อืม
อ่ะข่าวดี
แล้วรอบนี้คนละกี่ตัว
อ่ะคนละตัวค่ะ
คนละหนึ่งตัวเหมือน
ละตัวเนาะ
จ้ะเพราะว่ามันเยอะ
เดิมนะครับผม ครับเพราะว่ารวมชาวบ้านสรศรีอีกนะฮะ
เออ เป็น
คือทางชาวบ้านสรศรีเนี่ยเวลาเรามีงานอะไรโทรกริ้งเดียวนะฮะ
วันนี้ใช่
เขาก็มา
อืม
มา
เขาก็มานะฮะไม่ว่าจะเป็น
อ่ะ
อืม
ช่วงบวงสรวงองค์ปู่เขามาจิบมาจับจีบผ้า
เออ นั่นแหละเขาจีบ
ค่ะ
นั่นแหละ
ผ้า อ่าเขาเห็นแบบนั้นแหละ
ที่เราเห็นในงานบวงสรวงงานฉลององค์ปู่ทุกปีเนี่ยฮะ
อืม
ก็คือฝีมือของนะคณะนางรำบ้านสรศรีนะ
บ้านสรศรี เออ
เออนั่นแหละ
ที่มาจีบผ้า
ค่ะ
นั่นแหละเพื่อนก็คิด
ให้เรานะครับ
พี่วรีก็เลยเนาะ
เห็น
แล้วก็ผู้ชายก็มาช่วยยกเต็นท์ยกเก้าอี้
มายกเต็นท์นะคะค่ะ
ถูกต้อง
นี่นะครับคือน้ำใจบ้านสรศรีนะครับ
อ่ะที่ทางผู้ใหญ่ใจดีมองเห็นเนาะ
อ่ะ
ครับ
อ่ะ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 ข่าวดีของแอนอ่ะ
อ่ะสำหรับข่าวดีของแอนก็คือ
ครับ
แอนได้รับโชคก็เลยมีค่าขนมนิดหน่อย
อืม อ๋
เนี่ย
ให้คนอยู่นา
อ
สุดยอด
นี่ค่ะ
การมองเข้าไปนั้นเป็นอยู่นา
ให้ ยายชีซื้อขนม
โอ้โห
<laughs>
ให้แม่คำใสซื้อขนม
เออ
ให้ปุ๊ซื้อขนม
เออ
เอ๊ะขาดใคร
ป้าดา
อ๋อป้าดาไปไหนอ่ะ
อันนี้ของป้าดา
อ๋อ
ก็คือมีความตั้งใจ
อ้าว
มอบให้สี่
เนาะ
ขอ
สาว
เอออ่ะ
อ่า
สี่สี่สาวนะคะก็
อันนี้อันนี้ซื้อแทนป้าดาเนาะ
ถือแทนป้าดาก็ขอให้บุญหนุนน
อืม
อืม
ำแอนแฟมิลี่นะคะ ก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอย่านอนหลับนะคะ
เอา
อวยพรยาวเยอะหลับ
แนวใด
อย่านอนหลับนะคะ ฟังให้ชัดๆนะคะ
ยาว
อืม
ค่ะ
เงินร้อยนี้ที่มีน้ำใจให้สวเฝ้า อานานะคะ
อืม
แล้วก็
เดี๋ยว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 
รับนะ
ฮะ
อะไร
อ่าถือถือถือ
อะไร
อะไร
ถือ
อีก
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมอ่าอ่าอ่า
อะไรอีก โอ้โอ้
โอ้
อ๋อ
ยเสือไม่ยอม
ให้ด้วยให้ด้วยให้ด้วย
ให้ด้วย
เสือ
ให้ด้วย
ให้ด้วย
เสือไม่ยอมโอ้
เฮ้ย
ย
โอ้ยกลัว
โอ้
ลูกคนนี้
โอ้
ย
ปุ้ง
โอ้
โอ้
โอ้ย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 
ยโอ้ โอ
หนูเอาแบงค์
เอา
้
แรกนะ
เอา
โอ้โอ้ย
เอา
หนูเอาแบงค์แรก
เอา
โอ้ยก็แล้วแต่ลูกเลยโอ้
เออ
เอา
ไม่ยอมนะคะ
ก็
เอา
จริงๆพี่เสือเป็นคนที่ไม่ได้เล่นไม่เล่นอะไรนะไม่ได้เสี่ยงโชคก็
ค่ะ
เออ
ไม่ได้มี
เออ
ไม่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 มี
รางวัลอะไร
เออ
ค่ะ
รางวัล
อ่าไม่มีรางวัลอะไรนะครับ
ค่ะ
เออ
เพียงแต่ว่า เราอยากจะขอบคุณ
ค่ะ
แม่แม่
แม่
เออ
เพื่อนๆที่อยู่นาแล้วกัน
แม่เนาะใช่ใช่
เออ
เนาะนะ
ค่ะ
เออ
ก็ฟังดีๆนะคะ
ก็ ให้อีกคนละหนึ่งร้อยบ
โอ้
โอ้สา
าท
ป้านป้านป้านดูกล้องด้วยป้านดูกล้องเห็นไหม
ธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวของแม่ดาข้างหลังเนาะแม่ดาไม่รู้
เห็นเสือไหมเห็นเสือไหม
จ้า
น่าจะอยู่ข้างหน้าเนาะนะ
เออ เสือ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 ไปเสือเสือไปไม่เห็นไม่เห็น
โอ้โห มามามา
เบียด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 แต่ก็ไม่พอนะสื่อหลายช่อง
เออกล้องกล้อง
อันนี้ของเสือนะ
คือลายช่อง
สื่อ
คะ
อ่า
หลายช่องสื่อหลายช่อง
อ่าแม่ดาไหนแม่ดาของแม่ดา
ยังไม่เห็นอยู่นะเสือ ยังยัง
ฮะ
นี่ของแม่ดา
ของแม่ดา
ยัง
อยู่นี่
อยู่นี่
ไม่เห็นอีกมามา
อ๋อ
พี่เสือยังไม่เห็นพี่เสืออยู่นะ
เออ
เอามา
เอาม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 า
เอาตัวใหญ่ก็
อ่ะอ่ะ
ทำเลกว้างๆ
เอียงหน่อยลูกเอ
อ่ะ
ดิปาน
เติบมา
อ
ไปทำให้หน่อยไปทำให้หน่อย
เติบมา
ปรับกล้องให้หน่อย
ค่อยปรับเป็นที่ไหนเนาะ
ปรับกล้องให้หน่อยนะคะ
เออ
นี่นี่
อ๋อไม่ได้ซูมใช่ไหม อ่ะซูมให้แอนหน่อย
ไม่มันไม่เห็นเสือมันไม่เห็นเสือ
มันไม่เห็นนี่ มาหักกล้องให้
อืม
ซูมซูมให้แอนหน่อยไหม
อ้าว ยาชีก็แทงหน่อยค่ะ
แดงแดงไม่ไม่เห็นอยู่
แทงแทงเออมามาตะแคง
เอออ่
โอเค
ตะแคงหา
า
อ๋อได้แล้วโอเค
กันเข้าหากัน
อ่ะอ่ะให้แม่คำสายอวยพร
อ่ะ
อ่ะอวยพรอวยพร
อืม
อวยพร
ก็สาธุสาธุนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
อ่าอ่ายกมือ
อืม
อืม
วันนี้เป็นวันจันทร์วันเสน่ห์ วันสวยงามนะคะ คือวันจันทร์ ขอให้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อันนี้ของแอนก็ร้อยล้านที่มอบให้
สาธุค่ะแม่ค่ะ
อ่าสวนะคะ ในโคกหนองนาสี่ท่าน แล้วก็อันนี้ก็ของเสือนะคะร้อยล้านก็สองร้อยล้านนะคะ
สาธุนะแทนเสือด้วย
อ่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคือเสือเสือพาไป แล้วก็แอนแฟมิลี่นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้มีโชคมีลาภ เงินที่ให้นี้ขอให้กลับไปหาล้านเท่านะคะสาธุ
โอ้โฮ
โอ้เราก็ได้
สาธุ
ขอบคุณมากโอ
ร้อยล้านทีนี้
อื
เออ ขอ้ให้ได้
เราจะเป็น
ม
ร้อยล้านนะคะ
แอนแฟมิลี่ร้อยล้านแล้วตอนนี้
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอ
ยังยังไม่จบ
ยังไม่จบ
อะ
ให้ท่านปู่ปาริจิตนาคราช
ตัวจะจบแล้ว
ท่านปู่ยศสุวรรณแม่โสระพีโสระดาเจ้านางสองพี่น้อง ปู่ดำปู่ทองปู่จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนาลุงพลนี้จงรับรู้
ค่ะ
สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่เมืองบาดาลแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นหญ้าแผ่นฟ้า พระอาทิตย์ที่ส่องแสงทั่วโลกจงมาประทานพรให้เขาด้วย ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญหันซ้าย ขอให้เงินมา หันขวา
สาธุอ่าน
ขอให้เงินเข้าเป็นเจ้า
เงินเข้าเงินเข้า
อืม
เงินล้าน
เงินเข้า
อืม
ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้านนะคะ
ตกเปรียว
สาธุสาธุ
เปรียว
ไม่มาเอาเงินกับเขาบ่เอาเห็ด
ขอให้บุญหนุน
หาเห็ดอยู่นั่นแหละ
มาให้บ่
นำ ขอให้มี
หาแต่เห็ดอยู่นั่นแหละ
ป้าดา
โชคมีลาภทุกทุกวันตลอดปีตลอดไปขอให้
เขาแจกเงินแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้วทีนี้วิ่งแล้วป้าดา
ป้าดามาแล้วป้าดา
ขอให้เงินกองท่วมหัวเสือพาไปแล้วก็เงินท่วมหัว
เอ้า ยังไม่จบอีกสาธุสาธุค่ะ
แอนแฟมิลี่สา
สาธุ
สาธ
ธุ
สาธุเอารีบมา
ุ
สาธุสาธ
เป้ามาแม่จะลงคลิปแล้ว
อันนี้ก็เขา
ุ
มาเร็วๆโอ้
เป็น
สรุปแล้วเสือ
ยวันวันวิ่งหาแต่เห็ด
ช่องใหญ่นะคะ
สรุปแล้วเสือ
เนาะ
เอฟซี
ได้พรอย่างเดียวนะรู้ไหมไม่แต่อวยพร
เออ อ่ะย่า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 
ขอให้เงิน
ย่า
หาเงินมานะคะคนละเสือร้อยหนึ่งแอนร้อย
ท่วมหัวที่เหลือแอนหมดอวยพรเนี่ย
เออ
หนึ่งขอให้คืนไปหาร้อยเท่าล้าน
อืม
สาธุ
เท่าหมื่น
เออ
ค่ะย่าค่ะ
เท่า ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้
อืม
ยอด
ไม่ต้องเอาคลิป
เฮงๆปังๆนะคะ ขอให้
ไม่ต้องเอา
เอาเงิน
ได้
ไม่ต้องเอา
อย่างเดียว
โชคได้ลาภนะคะขอให้
แกแกเอาเลยแหละ
เอาไลท์นั่นแหละ
ร่ำรวยนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั้งเสือทั้งแอนขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณย่าค่ะ
สาธุ
อ่ะเดี๋ยวเราไม่ได้มาเข้าฉากก่อน
ขอให้สำเร็จ
อ่า อ่าแม่ดา
เอาอวยพรดีๆ
เอามา
แม่ดามา
เอ
โอ
อ
แม่ดา
้ยอย่าเลยพี่
ทำเป็นฮือหาฮือหาเอาเอา
พี่เสือเอา ก็มีด้วยดีใจ
เขาทำอะไรกันนะไม่แวะเลยชอบไปอยู่คนเดียว
ขอยืมมุนขอยืมขอยืมมุน
หันหัน
อัน
อ่ะรับ
หันทาง
นี้ก็
แอนก่อนรับรับ
นู้น
แม่ดามาแล้วเนาะ
รับจากแอนก่อนรับจากแอนก่อน
อันนี้ก็พอดีได้รับโชคนิดหน่อยก็เลยคิดถึงคนที่นาก็เลยเขาเรียกว่าให้ค่าขนมคนละเล็กคนละร้อยนะคะ
อ๋อ
ไป
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ได้รับแล้วนะคะ ขอของแอนเหรอคะ
ค่ะ
ขอให้แอนมีโชคมี
อันนี้
อันนู้นด้วยเดี๋ยวค่อย
ลาภอีกเถอะ
ของเสือพาไป
เอาอวยพรทีเดียว
ของเสือก็มีอีก
ไม่ไม่มีโชคมีลาภแต่
เออ
โอ้
ให้ด้วยน้ำใจ
ยขอบคุณค่ะ ขอให้เสือเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย
แต่เงินอันนี้ไม่กินขนมนะคะ เงินอันนี้น่ะ
โชคดี
อ่ะ
ทำไมจะหยอกกระปุกเหรอ
อ่ะป้าดาอวยพร อวยพรอวยพร
เงินไม่เงินเอาบูชาก่อน
ทำไมมันปุ๊ไม่อวยพร
ขออวยพรให้ทั้งสองนะคะ
เดี๋ยวให้ให้เอาโซก่อนตามลำดับ
ทั้งเสือพาไปแล้วก็แอนแฟมิลี่นะคะ
ค่ะ
มีโชค มีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยทำอะไรก็ ขอให้แข็งแรงเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยรวยแล้วรวยอีกเด้อให้
จ้า ขอบคุณป้าดาอ่ะน้องปุ๊อ่ะน้องเล็กน้องเล็ก
อ่ะน้องเล็กน้องเล็ก
น้องเล็กเล็กเราขอบคุณ
ก็ ขอขอบคุณพี่แอนแฟมิลี่นะคะแล้วก็พี่เสือพาไปนะคะ
จ้า จ้า
ที่เอาค่าขนมให้ก็ขอให้พี่แอนโชคโชคทุกๆงวดเลยนะคะ แล้ว
อืม
จ้าสาธุ
ก็ อ่าคลิปปังๆพี่เสือด้วยนะ
คร
คลิป
ขอบัคุณค่
บ
ปังๆค่ะ
ะ โอเคขอให้เราคลิปนี้มีความสุขเนาะ
เอามา ขอค่ารถค่อยกลับบ้านด้วย
นะคะทำยังไงตัวเองมีความสุขก่อนจบไลฟ์นะคะก่อนจบคลิปอ่ะหนึ่งสองสาม
อะไรนะ เอ้
เอ๊
สุดยอดนะคะ เอามาค่ารถค่อยกลับบ้าน
แปดไหมอ่ะ
โอ
กล้อง
แปด
้ เอฟ ซีมีความสุขมากเลยนะ
โอเคนะฮะแปดพอดีนะขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ
ถึงแม้เราจะเป็นผู้แต่เราเขาเรียกว่าถึงแม้มันไม่ได้
สวัสดีครับ
คลิปนี้ก็
มากแต่น้ำใจ
ก็
ประมาณนี้
ของ
ขอบคุณ
นะคะ
เรานะ
เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาชมก็ขอบคุณมากนะคะ
แบบน้ำตาไหลเราเห็นภาพนี้เราน้ำตาไหลนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปสวัสดีค่ะ
เป็นภาพที่อบอุ่นมากเลยนะคะ เป็นภาพที่อบอุ่นนะคะ
อ้าวของแม่ก็ได้แปดแล้วบ่ลูก
เดี๋ยว
นะคะ
สิบแล้วของ
เดี๋ยวรอ
โอ้
แม่น่ะ
ผลไม้
อ้าว